ถ้าพูดถึงประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของปลอมก็คงไม่พ้นอย่างประเทศจีน น่าจะเป็นรายชื่อแรกๆที่ทุกคนนึกถึงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของกินหรือสินค้าในชีวิตประจำวันต่างๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สินค้าที่ทางกรมศุลกากรยึดมาได้ล้วนแล้วมาจากจีนและฮ่องกงสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การก๊อปหรือทำของปลอมเนี่ยคุณภาพแม้จะต่ำกว่า แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าๆแทบแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว กับรวมอาหารปลอมจากประเทศจีน วอลนัทปลอม อันนี้คือปลอมแม้กระทั่งถั่ว และนี่ก็ถือเป็นข่าวฉาวมากในจีน เพราะเขาปลอมได้หน้าด้านมาก เมื่อชายคนหนึ่งได้ซื้อผลวอลนัทมาจากเมืองเจิ้นโจวมณฑลเหอหนาน ได้ซื้อวอลนัท สองจุดห้า กิโลกรัมจากร้านพ่อค้าริมถนน พอเห็นวอลนัทราคาถูกราคามันเตะตาผู้บริโภคพอดี เขากระเทาะเปลือกเพื่อจะรับประทานผลวอลนัท ก็เอะใจทำไมมันแข็งๆ พอดูดีๆถึงกับอึ้ง เพราะด้านในของผลวอลนัทมันยัดมาด้วยหินกรวดกับทิชชู่ และหลังจากนั้นมันก็ได้กลายเป็นข่าวระบาดทั่วทั้งจีน โดยมีการใช้เปลือกวอลนัทเปล่าๆมายัดซีเมนต์กับกระดาษแล้วนำมาหลอกขาย ซึ่งอาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากขนมคุกกี้เสี่ยงทายก็ได้ เผลอๆเคี้ยวไปทีฟันมีร่วงแน่นอน ไข่ปลอม ไข่เป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูงควรทานวันละหนึ่งฟอง ไข่ปลอมก็มีเหมือนกัน โดยใช้เจลาติน น้ำและสีผสมอาหารเท่านั้น ส่วนเปลือกไข่ก็ใช้แว็กและเจลาติน แต่แว็กเนี่ยมันกินได้เหรอ ซึ่งมันก็ได้มีคลิปของพี่จีนนี่แหละ แนะนำการหาเงินได้วันละ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ โดยการทำไข่ปลอมขายเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งวิธีแยกไข่จริง ไข่ปลอม คือไข่ปลอมจะมีเปลือกที่แข็งกว่าไข่จริง และไข่ปลอมจะมีไข่ขาวที่ใสเกินจริง ไข่แดงจะใสกว่าจริง ไข่ไก่ปลอมมีวิธีการทำแสนง่าย และใช้ทุนแค่ หนึ่งถึงห้า เซนต์ของสกุลเงินฮ่องกง เทียบกับราคาไข่จริงอยู่ที่ฟองละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนต์ การทานไข่ปลอมมีผลทำให้การทำงานของระบบประสาทช้าลง หรือมีโอกาสทำให้สมองเสื่อมนั่นแหละครับ เส้นหมี่ปลอม ในช่วงปี สองพันสิบ ตำรวจจีนตรวจพบเส้นหมี่ที่ไม่ได้คุณภาพเยอะมาก ไม่ได้คุณภาพเพราะใช้ข้าวบูดมาทำ แถมยังใช้สารปนเปื้อนที่เป็นพิษ และอุดมไปด้วยเชื้อราเน่าๆ ทานเข้าไปอาการท้องเสียถามหาทันที เพราะมันแพร่ขยายอาณาเขตจนมีเยอะมากกว่า ห้าสิบ โรงงาน น้ำหนักของเส้นหมี่โดยรวมที่คนเหล่านี้ผลิตออกมามากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ นอกเหนือจากการใช้ข้าวปลอมแล้ว บางโรงงานใช้แป้งข้าวโพดมาทำเส้นแทน นั่นจึงทำให้เส้นหมี่ปลอมเหล่านี้มีปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างต่ำมากๆ ข้าวปลอม ตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบเอ็ด ข่าวลือทางโซเชียลมีเดียยืนยันว่า ข้าวพลาสติกถูกผลิตในประเทศจีน ส่งออกและบริโภคโดยผู้คนในประเทศอื่น โดยข้าวพวกนี้เกิดจากการผสมมันฝรั่ง มันเทศ กับเรซิน เสร็จแล้วเอาไปหล่อในแม่พิมพ์รูปเมล็ดข้าว และมันก็มีการนำถุงพลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มาอัดกับความร้อน และค่อยเอาไปผ่านการอัดเม็ดอีกรอบ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่กระสอบ แล้วนำเอาไปจำหน่ายตามตลาดนัด ซึ่งหน้าตามันอาจจะน่ากิน แต่เขาบอกเลยว่าอันตรายสุดๆ สมมุติว่าผมทานข้าวสามถ้วย ให้ตีไปเลยว่าเท่ากับว่าผมได้กลืนพลาสติกไปหนึ่งถุงเพียวๆ ถ้าไม่ตรวจสอบดีกว่านี้อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้เหมือนกัน น้ำแร่ปลอม แหล่งน้ำที่อุดมด้วยแร่ธาตุนั้นไม่ใช่ว่าจะมีอยู่ทุกที่ เดินเดินไปก็เจอเลยแล้วไปตักกินไม่ใช่แล้ว ซึ่งมันก็ต้องผ่านกรรมวิธีในการผลิต การกลั่นเอาสิ่งสกปรกออกไปให้หมด และผ่านการรับรองด้วย หากแต่น้ำดื่มที่จีนมีขวดบรรจุภัณฑ์สวยงาม มันก็ได้มีชายคนหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ถูกจับในข้อหาขายน้ำปลอม ให้กับผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก ด้วยการปลอมน้ำแร่เอาไปขายมันซะเอง ในวันที่ เก้า มิถุนายน เจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตซงเจียงของเซี่ยงไฮ้ได้บุกตรวจสอบโรงงานผลิตน้ำดื่ม พบชายคนหนึ่งกำลังนั่งกรอกน้ำลงไปในถังเปล่าๆ ของแบรนด์น้ำดื่มชื่อดังของจีน โดยกรรมวิธีของพวกนี้ก็คือ ลงทุนซื้อขวดเปล่าๆ นำมาทำฉลาก จากนั้นก็เอาไปลองน้ำก๊อกที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ก็เอาไปทอดขายตามตลาดให้คนอื่นที่ผ่านไปผ่านมา นมผงปลอม ในปี สองพันสิบแปด นมผงเด็กยี่ห้อซานหลู ได้ถูกรายงานว่าในส่วนประกอบของนมผงนี้มีสารเจือปนของเมลามีน ซึ่งสารที่กล่าวมานิยมมักใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมพลาสติก บริษัทผลิตนมผงปลอมตัวนี้ก็ได้ใช้สารเมลามีนเพื่อให้ผลแลบคำนวณสารอาหารประเภทโปรตีนไปตามเกณฑ์ และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับกุมนายจางอีจุนและพนักงานอีก สิบเก้า คน โดนข้อหาผลิตและจำหน่ายอาหารเป็นพิษ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่านายจางได้ผลิตและจำหน่ายนมผงโปรตีนที่เจือปนไปด้วยเมลามีนจำนวนหลายร้อยตัน มันจึงทำให้ผู้บริโภคซึ่งมีเด็กอย่างน้อย สิบสาม คนเสียชีวิต และสื่อของรัฐกล่าวว่ามีผู้ป่วย สามแสน ราย ซึ่งมีเด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ รายที่มีอาการไตเสื่อมเฉียบพลัน และในเวลาต่อมานายจางถูกศาลตัดสินให้ประหารชีวิต สาหร่ายถุงขยะ สาหร่ายเคี้ยวหนึบหนุบหนับ รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดจุใจ ปรุงกับอะไรก็อร่อย เกิดน้ำแกงมีกลิ่นพลาสติกอันนี้ไม่ใช่แล้ว พี่จีนก็ปลอมแม้กระทั่งสาหร่าย ซึ่งในสาหร่ายสีดำนี้มันคือถุงพลาสติกสีดำย้อมแมว ยัดปนมากับสาหร่ายจริง ถ้ามองเผินๆก็ขยะถุงดำนี่แหละครับ สำหรับใครที่เน้นเอาไปทำอาหารนี้ก็ต้องระวังกันด้วย นอกจากสารพิษจากพลาสติกแล้ว ทานเข้าไปก็อาจจะเสี่ยงติดคอได้เช่นกัน โดยเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับนายเชนหัวชิ่ง เจ้าของกิจการสาหร่าย เมื่อวันหนึ่งมีลูกค้ารายหนึ่งส่งวิดีโอความยาว สิบ วินาทีบน WeChat ให้เขาดู ซึ่งมันเป็นวิดีโอที่ลูกค้ากำลังแกะห่อสาหร่ายของเขา มันดันมีถุงพลาสติกสีดำปนมาด้วย เขาจึงไม่ได้สนใจ เลยปล่อยผ่านไป วันรุ่งขึ้น วิดีโอของลูกค้าท่านนั้น ก็ได้แพร่ไปหลากหลายช่องทาง ทำให้ในไม่ช้า ราคาขายส่งสาหร่ายทะเลลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ไวน์ปลอม ของที่บ่งบอกรสนิยมก็ต้องไวน์นี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเดินที่จีน บังเอิญเดินไปเจอขวดที่มันราคาถูก เหล่านักดื่มก็คงต้องมีลองชิมกันบ้าง แต่คงต้องช็อกครับ ถ้าเจอกับไวน์ปลอมล่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าของบริษัทไวน์แห่งหนึ่งในเมืองเอี้ยนไถ พร้อมด้วยภรรยาและหุ้นส่วนอีก หก คน ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานผลิตจำหน่ายไวน์ที่มีฉลากไวน์ชื่อดังปลอมๆ ซึ่งตอนแรกๆ เจ้าของรายนี้ทำธุรกิจเริ่มต้นแบบถูกกฎหมาย โดยนำเข้าไวน์จำนวนมาก และบรรจุขวดภายใต้แบรนด์ของตัวเองแต่ไปไปมามาเฮียแกมีความคิดที่ว่าในเมื่อคู่แข่งขายไวน์ในราคาที่ดีกว่า ก็น่าจะเอาแบรนด์ที่มันมีชื่อเสียงมาแปะมันซะเลย พร้อมกับบอกว่าของแท้แน่นอน กำไรที่ได้มาก็เข้ากระเป๋าเพียวๆ และในเวลาต่อมาหลังจากที่เขาถูกจับได้ จึงได้ถูกศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา สองถึงสี่ ปี และปรับสูงสุด หนึ่งแส นหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าล้านหกแสน บาท ซึ่งมีผู้บริโภคนำไปรับประทาน เขาบอกมาว่ารสชาติมันไม่เหมือนไวน์ และหลังจากนั้นเขาก็ท้องเสียและมีอาการอาหารเป็นพิษในเวลาต่อมา เนื่องจากประเทศจีนนั้นกว้างขวางและประชากรเยอะที่สุดอันดับหนึ่งของโลก ทำให้มีการแข่งขันกันสูง ผู้คนยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองลืมตาอ้าปากและร่ำรวย ในเมื่อมันยากที่จะสร้างธุรกิจ สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อเข้าไปชิงส่วนแบ่งในตลาด งั้นก็ลอกเลียนแบบสินค้าเขา แต่ทำให้ราคามันถูกลงซะเลย แต่บนโลกนี้มันมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งที่คิดขึ้นมาเพื่อปกป้องมันสมองของเรา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ใช่ทุกอย่างที่มาจากจีนต้องเป็นของก๊อป แต่ถ้าราคามันถูกเกินไป ให้เอะใจไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นอย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ของปลอมเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ แค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท ดูได้ทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันได้ในอีก part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ